ครับตอนนี้ที่วัดหนองบัวทองตำบลบัวทองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ กำลังประดับประดาจัดเตรียมที่จะทอดกฐินสามัคคี ในวันที่ สิบสอง พฤศจิกา ก็โดยมีญาติโยมพระคุณเจ้ามาร่วม ประดับประดาตามจารีตประเพณี โบราณโบราณของเรา ตามหลักพระพุทธศาสนาครับก็ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ใจบุญใจกุศลทั้งหลาย มาร่วม สมทบทุน ไม่ว่าจะเป็น ท่านละมากน้อยเท่าไหร่ก็แล้วแต่ตอนนี้พระคุณเจ้า ตลอดทั้ง ท่านมัคคทายกและก็ญาติโยมมาร่วมประดับประดาเป็นที่เรียบร้อยสวยงามเป็นอย่างมาก นะครับที่วัดหนองบัวทองตำบลบัวทองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ โดยพระเดชพระคุณองค์หลวงพ่อพระครูปทุมธรรมานุรักษ์เจ้าอาวาสวัดหนองบัวทอง รองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ท่านเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์ นะครับตรงนี้ก็มีญาติโยมมาร่วมเตรียมสถานที่ อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับจะได้บุญได้กุศลร่วมกันในงานทอดกฐินสามัคคีในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นี้